อย่าดึงผมรู้ไปไม่ได้ไปได้ของได้ เอาพนมมือสาธุสามเทียวเร็วเร็วเร็วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ เอาพนมมือสาธุสามเทียวกัน
สาธุ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมากระโดดหอสูง34ฟุตกันนะคะ
ศูนย์ไหน
ศูนย์ในเมืองค่ะ
โดย
โดย
เดี๋ยวรอก่อน เอาจับซ้ายไงมือ นี่ยังอีกไปเอา
พี่ดีแล้ววะ
จับซ้ายไงมือชูแขนขึ้น เอายืนประตูพูดตามยืนประตู
กูส่งยานวะ
พูดตามยืนประตู
ยืนประตู
เอาเดี๋ยวยืนตรงยืนตรงยืนงอขายืนตรงสองขากู ชูแขนขึ้น ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ชูแขนขึ้น
ใส่หูยกใส่หู
ชูแขนขึ้น รายงานตัว
ดิฉัน จ่าสิบเอกหญิงสุนิสาบุญธรรมนตรี
ไปเรื่อย
พร้อมที่จะกระโดดหอสูง34ฟุตแล้วค่ะอย่าเพิ่งผลักพี่พี่จะลงเอง
เอารายงานตัวแมงดังรายงานตัวแมงดัง
ดิฉันจ่าสิบเอกหญิง